บทสาธยายธรรม เรื่อง พกะสูตร เมื่อพระพุทธองค์ ทรงทำลายมิจฉาทิฏฐิของพกะพรหม ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขาทวรรค พรหมสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องทำลายมิจฉาทิฏฐิทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวการโปรดสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ และน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเหตุการณ์ที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงเสด็จไปยังพรหมโลก เพื่อทรงทำลายมิจฉาทิฏฐิ อันร้ายแรงของท้าวมหาพรหมองค์หนึ่ง และได้ทรงแสดงถึงพระสัพพัญญุตญาณ อันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ พระสูตรนี้มีชื่อว่า พกะสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าพระกะ เป็นนามของท้าวมหาพรหมองค์หนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว พกะสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง พกะพรหม หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเผชิญหน้าระหว่างสัสสทิฏฐิ อันเกิดจากความทรงจำอันยาวนานในพรหมโลก กับพระสัพพัญญุตญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงใช้พระญาณในการระลึกชาติ เพื่อแสดงให้พกพรหมได้เห็นถึงบุพกรรมในอดีต และทำลายความเห็นผิดที่ว่า พรหมโลกนี้เป็นอมตะลงได้อย่างสิ้นเชิง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในสมัยนั้น พกะพรหมได้เกิดมิจฉาทิฏฐิอันเป็นบาปขึ้นว่า พรหมโลกนี้เที่ยงแท้ ยั่งยืน เป็นอมตะ และไม่มีทางออกจากที่นี่ที่ประเสริฐยิ่งกว่านี้อีกแล้ว พระอรรถกถาจารย์ได้เล่าถึงปูมหลังว่า พกะพรหมนี้เคยเป็นฤาษีผู้ได้ฌานสมาบัติ ในสมัยที่โลกว่างจากพระพุทธศาสนา ท่านได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในพรหมโลกเป็นเวลานานนับกับไม่ถ้วน จนกระทั่งลืมเลือนอดีตชาติของตนไปจนหมดสิ้น และได้เกิดความเข้าใจผิดว่า พรหมโลกนี้เป็นอมตะ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบถึงมิจฉาทิฏฐินั้นด้วยพระญาณแล้ว จึงได้ทรงหายจากพระเชตวัน ไปปรากฏพระกายขึ้นณพรหมโลกนั้น พระกะพรหมได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล ก็ได้กล่าวต้อนรับและได้แสดงมิจฉาทิฏฐิของตนให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า บพิตรพระกะพรหมตกอยู่ในอวิชชาแล้วหนอ ที่กล่าวสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง เมื่อถูกขัดแย้งเช่นนั้น พระกะพรหมก็ได้กล่าวอ้างถึงบุญกรรมของตนและพรหมอื่นๆ แต่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูกรพระกะพรหม อายุที่ท่านสำคัญว่ายาวนานนั้น แท้จริงแล้วเป็นของสั้นนัก เรารู้แจ้งอายุของท่าน แม้กระทั่งร้อยพันนิรพุทธ พระกะพรหมจึงได้ทูลท้าทายให้พระองค์แสดงวัดและศีลในอดีตชาติของตน พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสพระคาถาระลึกชาติถึงบุพกรรมของพระกะพรหม ในสมัยที่ท่านยังเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอยู่ ในครั้งนั้น ท่านได้ช่วยให้หมู่มนุษย์จำนวนมากผู้กำลังกระหายน้ำได้ดื่มน้ำ ท่านได้ช่วยปลดปล่อยหมู่ชนที่ถูกโจรจับตัวไป ท่านได้ช่วยปลดปล่อยเรือที่ถูกพญานาคผู้ดุร้ายจับไว้ และในครั้งนั้น เราเป็นอันเตวาสิกชื่อว่ากัปปะ ของท่านผู้เป็นอาจารย์ชื่อว่าเกสวะ เมื่อพระกะพรหมได้ทรงสดับถึงอดีตชาติของตนเองอย่างละเอียดละออเช่นนั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดความอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งยวด และได้กล่าวสรรเสริญขึ้นว่า เป็นความจริงโดยแท้ที่พระองค์ทรงรู้แจ้งอายุของข้าพระองค์ เพราะพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงๆ เมื่อทรงทำลายมิจฉาทิฏฐิของพระกะพรหมได้สำเร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้เสด็จกลับมาพระเชตวัน ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราไม่ยึดมั่นในความเห็นผิด ขอให้เราจงเปิดใจรับฟังคำสอนของผู้รู้ และจงใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองในเหตุและผลอยู่เสมอ และจงมีความมั่นใจเถิดว่า หนทางแห่งการดับทุกข์ ที่ประเสริฐยิ่งกว่าพรหมโลกนั้นมีอยู่จริง ขอให้เราจงมีความเพียรในการดำเนินตามมรรคอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ เพื่อที่จะได้ก้าวล่วงความเห็นผิดทั้งปวง และบรรลุถึงพระนิพพานอันเป็นที่สุดได้อย่างแท้จริง เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้